อาร์มเพื่อลูกใหม่แล้วก็ลิ้น
เพื่อใหม่ ให้รถมันนิ่งกว่าเดิม
เย็ดเท่มียางแน่นเครื่องด้วยสีชมพู ไอ้เหี้ยของจริงว่ะ
สี่ละ90 บาท
ไม่แพงอยู่นะ
ก็ไม่แพงนะใช้ได้เป็นแสนโล
ผมอยากจะรู้ว่าสเต็ปเนี่ยราคาเนี่ยอยู่ประมาณเท่าไหร่สเต็ปเนี่ย
หมดนี่เลยประมาณ7-8 พันเอง
7-8 พันนะอยู่ที่
ไม่รวมค่าแรงประกอบหมดแล้วนะ
200 200 วันว่างๆไอ้พวกสกุลหมา สวัสดีครับผมเบิร์ดวันว่างๆวันนี้ไม่ว่างพรุ่งนี้ไม่ว่างมะรืนก็ไม่ว่างนะครับโหไอ้เหี้ยเป็นไงไม่มีทีมงานไงไม่มีตากล้องก็คือต้องถ่ายเองต้องเปิดคลิปเองเป็นไงใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับที่จะได้ดูคลิปใหม่ๆนะครับถ้าวาจาผมไม่สุภาพอะไรก็ขอโทษด้วยสร้างเพื่อความบันเทิงสนุกสนานเท่านั้นนะครับต้องบอกว่าวันนี้ผมจะเอาเจ้า NMAX คันนี้นะครับไปทำลูกกำลังอัดนะครับที่ร้านเอเซอร์ร้านช่างเอดีกว่าร้านช่างเอนะครับรามอินทราน่าจะเป็น23นะครับเดี๋ยวเราจะรับไปถามเขาว่าสเต็ปลูกกำลังอัดเนี่ยมีอะไรมั่งแล้วครับแล้วก็อยากจะรู้ว่ารถมันวิ่งเท่าไหร่จริงๆอ่ะ NMAX นะมันวิ่งได้ประมาณเร็วสุดที่ผมรถเดิมๆนะได้อยู่ประมาณ130แต่ผมอยากจะรู้ว่าทำลูกกำลังอัดแล้วอ่ะรถมันจะวิ่งได้อยู่เท่าไหร่นะครับอันนี้รถเดิมนะครับต้องบอกน้องๆก่อนนะครับดูนะครับเดิมๆนะครับคอท่อเดิมๆรถเดิมๆนอนเดิมๆนะครับน้องๆก็ไม่พูดเยอะเจ็บคอเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเดี๋ยว พี่ไปร้าน ช่างเอดีกว่ารามอินทรา23นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ตามนั้นเลยก็ ทุกคน ก็ทักมามั่งว่าพี่ผมขอมาทำงานด้วยไหมมึงก็ดูเดี๋ยวเหี้ยกูจนไม่จนเนี่ยกูยากจนไม่จนเนี่ยกูต้องมาเปิดคลิปเองต้องมาทิ้งรถเองถือกล้องมือนึงแล้วมาเปิดคลิปเป็นไงสุดปะก็คือกูไม่มีทีมงานเหมือนคนอื่นช่องคนอื่นเขาอะถ้าใครอยากจะดูก็ดูไม่ดูก็ช่างแม่งมึงไอ้เหี้ยเนาะจบไม่พูดเยอะเจ็บคอเดี๋ยวไปดูเลยร้านเอรามอินทราว่าเขาจะทำสเต็ปนี้ ลูกกำลังอัดมีชุดไหนมั่งราคาไหนมั่งเดี๋ยวไปเจอกันเลย Let's go โอเคน้องๆ ตอนนี้กูก็ถึงรามอินทรา23นะ ตอนนี้กูถึงรามอินทรา23ละ ซอยแม่งจะงงๆหน่อยแต่แม่งต้องวิ่งตรงลงมาว่ากูหลงเปล่าวะ ไอ้อยู่แถวๆนี้เปล่าวะ ไอ้เหี้ยแม่งอยู่ไหนวะ อ๋อนั่นไง เห็นละ ไอ้เหี้ยร้านอินดี้จริงป้ายก็ไม่มีบอกไอ้สัตว์เย็ดเช่ของจริง กูจำรถมันได้ เฮ้ย เฮ้ยถึงแล้วว่ะนี่ไอสัตว์
ทำอะไรครับ
ลูกกำลังอัดครับ
อัดใครอ่ะ
อัดหน้าช่างอะครับ เมื่อกี้จะแวะถามวินตรงนู้นแล้วนะ แต่ผมขี่มาผมจำ NMAX คุณได้สีแดง
ลุงลุงลุง
ลุงเหรอ
ลุงลุง
อันนี้รถลุงเหรอ
ใช่ ลุงเลยชื่อว่าลุง
แล้วอันนี้นี่ผมมาถึงปุ๊บถอดเลยได้ไหมร้อนๆเงี้ยถอดร้อนๆเลยไม่เย็นเลยถ้าคุณเป็นช่างจริงอ่ะคุณต้องมีจิตใจทำนั้นดิ
ร้อน ทำข้างนอกดีกว่า
ทำร้อนๆเลยเหรอ
ใช่
มันร้อนเดี๋ยวเฮียกูยืนตากแดดร้อนเดี๋ยวสัตว์กูตลกแล้วไอ้เฮียอ่ะมาเจอช่างเอสุดยอดอันนี้จะทำสเต็ปอะไรให้ผมครับช่างเอ
เอ้า กำลังอัด
กำลังอัดนะ
ตอนฝา
ร้านคุณอินดี้จริงๆนะถ้าใครอยากจะมาเนี่ยครับซอย23นะนู่นเลยสุขาภิบาล5ซอย23สุขาภิบาล5อันนี้ลูกกระจอกเหรอเตรียมอันนี้เหรอ
ประกอบ
อ๋อลูกฮะ
เครื่องอยู่
อ๋อกำลังประกอบเครื่อง อ๋อนี่ร้านก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะแต่แล้วแต่รับลูกค้าที่แบบลูกค้าเกรดไหนเข้ามาใช่ป่ะส่วนมากจะฝันหัวแบะไอ้พวกลูกค้าเกรดรวยๆใช่ป่ะร้านมึงอ่ะ
ไม่มีเลยอยากมีบ้างเลย
อ๋ออยากมีลูกค้าหัวแบะนะนี่ถนนทางตรงนะก็ลองเข้ามาดูนะใกล้ๆกับร้านแอร์โปรโมทให้เขาหน่อยนึงเดี๋ยวเรามาดูเลยว่าเขาจะรื้อสเต็ปไหนใส่ให้ผมไปดูกันเลย let's go โอเคนะครับน้องๆตอนนี้ช่างเอก็ได้รื้อให้ผมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะมาถามว่าช่างเอว่าจัดสเต็ปไหนชุดนี้ให้ผมว่าชุดนี้ราคาเท่าไหร่แล้วสเต็ปอันเนี้ยที่จะทำ NMAX แล้วก็ XMAX
แม็กฟอซ่า
Forza ก็คือ Honda Yamaha ตรงนี้ทำได้หมดก็คือช่างเอนี่ทำได้หมดก็คืองบอันเนี้ยว่าอยากจะถามว่าจะมีอะไรบ้างอ่ะช่างเออ๋อเนี่ยที่เตรียมไว้แล้วไง
ทำได้หมด ใช่
อ่ะต้องมาดูอ๋อนี่จะใส่ท่อให้ผมใช่ปะ
มีที่จะใส่ ใช่นี้
ใส่คอท่อ
ใช่ใส่คอท่อสเต็ปแบบ
ต้องเปลี่ยนใช่ปะถ้าลูกกำหนักต้องเปลี่ยนใช่ปะ
เปลี่ยนเพราะท่อเดิมมีแคป
อ๋อ
ใช่
แล้วก็มี ชามเสื้อลูกใหม่แล้วก็ลิ้นต้องเปลี่ยนนะถ้าลูกกำลังอ่ะต้องเปลี่ยนลิ้นใช่ไหม
เสื้อใหม่ เปลี่ยนเป็น31 มิล
มีคลัตช์แล้วนี่อะไรกรองน้ำมันเครื่อง
ไม่ใช่
อะไรวะ
ไอ้นี่พอรถมันแรงฮะเราก็ต้องใส่ยางขึ้นเครื่อง ให้รถมันนิ่งกว่าเดิม
เย็ดเคมียางแน่นเครื่องด้วยสีชมพู
เออ
ไอ้เหี้ยของจริงว่ะ
คือละ90 บาท
ไม่แพงอยู่นะ
ก็ไม่แพงนะใช้ได้เป็นแสนโล
ผมอยากจะรู้ว่าสเต็ปเนี่ยราคาเนี่ยอยู่ประมาณเท่าไหร่สเต็ปนี้
หมดนี่เลยประมาณ7-8 พันเอง
7-8 พันนะอยู่ที่
ใช่รวมค่าแรงประกอบหมดแล้วนะ
อ๋อรวมค่าอะไรประกอบแล้วเวลามีให้ได้ปะมันเป็นลูกกำลังอัดใช่ปะ
เวลา หมายถึงเวลาไงอะ
หมายถึงแบบไม่ใช่เวลาความเร็วอยู่
ความเร็ว อ๋อ
จริงๆรถเดิมอะที่ผมพูดตั้งแต่เปิดคลิปมันอยู่ประมาณ130คันนี้อยู่ประมาณเท่าไหร่ถ้าทำลูกกำลังอัดอะ
อ่า ประมาณ140ปลาย
140ไปเพราะมันลูกเดิมกำลังอัดมันอาจจะแบบไม่ถูไปโดด160
150 บางคัน ใช่ใช่
150เพราะมันผมเข้าใจอยู่
แต่มันเขาเรียกว่าอะไรแต่มันใช้งานได้จริงๆ
แรงบิด อ๋ออันนี้สำหรับสเต็ปเนี่ยไว้ใช้งานขี่แบบได้ส่งวิ่งแก๊ปได้หมดใช่ต้องบอกน้องๆถ้าใครอยากมานะครับนี่เลยรามอินทรา23นะครับเอเซอร์วิสหรือว่าเอรามอินทรา23นะอย่าผมขึ้นเฟซบุ๊กไม่มีเพจเนาะมีแต่เฟซอย่างเดียวอ๋อมีเพจด้วยเหรอ
อ่า วิ่งแก๊ปวิ่งอะไรเลยใช่ มีเพจมีเพจ ใช่
ถ้ามีเบอร์โทรถ้าใครแบบบางคนแบบไม่เล่นโซเชียลอาจจะแบบมีเบอร์บอกเบอร์ได้อะ
อ่าเบอร์โทร080-770-7700
อย่าขึ้นซับให้ด้วยนะไอ้คนตัดไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย แล้วเห็นแบบได้ข่าวว่าไอ้เหี้ยแบบเนี่ยเพิ่งเห็นไอ้เหี้ยแอร์ล็อกนะใส่เสื้อปีเนียมนะครับไอ้สัตว์ดูเด็กของจริงว่ะ เหี้ยอันนี้พอจะบอกได้ไหมว่าเราทำไซส์ step ไหน
อันนี้70
70เหรอคันนี้ Aerox ไง Aerox ที่นี่ก็จะทำ Aerox อยู่แล้ว Aerox Forza แล้วก็ NMAX XMAX แต่ที่ผมชอบผมก็ส่วนมากที่ผมจะขี่
ใช่
NMAX เพราะมันมีดิสเบรกมันขี่สบาย แล้วผมเห็นข้างหน้าร้านก่อนที่จะเปิดคลิปเห็นป่ะมันจะมี
ใช่
NMAX อยู่ข้างหน้านะ ไอ้นั้นก็ทำเครื่องเหมือนกัน
step เดียวกันเลย
เอาอันนี้ก่อนอันนี้เดี๋ยวผมลงท้ายคลิปคันนี้ขึ้นเป็นรูปคันนี้นะวิ่งอยู่ประมาณเท่าไหร่นะเดี๋ยวมี GPS บอกแล้วก็เดี๋ยวคันแดงนะเดี๋ยวจะมีรูปขึ้นแล้วดูเลยว่าคันแดงแม่งวิ่งเท่าไหร่แต่ที่รู้ๆเห็นเขาลงในหน้าเฟซนะไอ้เหี้ย แตะ200ไอ้สัตว์รถเหี้ยแรงขนาดนี้ไว้สัตว์อันนี้แบบถ้าใครอยากจะมาทำนะก็ลองเข้ามาดูอุดหนุนกันได้นะบางทีแบบผมไม่เคยเห็นนะน้อยนะที่คนจะทำ NMAX กับ Aerox เนี่ยแรงๆอ่ะ
น้อยน้อย
ไม่เห็นเลยดีกว่าแบบเราอันนี้ก็คือรู้จักแกมานานแล้วก็คืออยากจะมาลองดูว่าทำ step นี้แม่งแบบใช้งานดีไหมแต่ปกติเดิมๆถามว่ามันยกได้ไหมมันก็ยกได้มันแล้วแต่ step ใคร step มันแต่
อันนี้ยกง่ายเลย
อันนี้ง่ายกว่าเดิมใช่ปะ
ใช่ บิดมันจะเด้งกว่าท้องมันเยอะกว่าเดิมเยอะ
อ่ะถามว่าอ่ะถ้าสมมติว่าคุณโทรมาหาคุณปุ๊บแล้วก็นัดเวลามาเลยใช่ไหม
ใช่ก็
นัดเวลานัดวันมา
นัดวัน
นัดวันมา
ส่วนมากจะเป็นนัดคิว
นัดคิวมาแล้วอ่ะจริงๆอ่ะประมาณใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมงเสร็จถ้าลูกกำลังอัด
ถ้าไม่ทำฝาประมาณ
เพราะจริงๆก็ไม่ต้องไล่อยู่แล้วเพราะเรามี step ไล่เราเรียบร้อยแล้ว
ใช่ ก็ถ้าจะทำประมาณนะ3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงไม่เกินนี้รวมรื้อประกอบ
อ่ะตีให้เลยประมาณ4 ชั่วโมงมึงรอ4 ชั่วโมงเอารถกลับบ้านได้เลย
ใช่ เพราะว่ามันร้อนมาถึงมันรื้อไม่ได้เลย
ถ้ามึงเอาง่ายๆถ้าสมมุติว่ามึงใส่รถกระบะมา
ใช่
เต็มที่ก็ทุ่นไปอีกชั่วโมงนึงก็เต็มที่ชั่วโมง3
ใช่
ชั่วโมงเสร็จ
อ่าโดยประมาณ
พอมาถึงนัดปุ๊บเดี๋ยวเขาช่างเชื่องทำของไว้ให้ละ
ใช่
ก็อาจจะแบบ
มารื้อประกอบไล่น้ำ
เฮ้ยแต่บอกว่าไอ้กำลังอัดก็จะคือมีเจียอันนี้ให้ด้วยอะทำวาล์วไอ้ไม่ใช่ทำฝาเจียไอ้แยงฝาให้
ทำฝา เจียง port นิดนึงเกาให้แบบว่าเก็บให้มัน
อ๋อ
ให้มันดูดดีขึ้นอ่ะ
เฮ้ยแต่เห็นบางคนบอกเฮ้ยทำไมของมันน้อยนะแต่ของก็มีสต็อกไว้นะ
มีเป็นลังส่วนใหญ่
มีอยู่แต่เราไม่ค่อยอยากไปถ่ายหรอกเพราะอย่ามันติดแบนอะไรเยอะแยะอย่าเหี้ยอย่าเฟซเดี๋ยวเพจกูโดนไม่ได้เลยจะถ่ายเฉพาะตรงนี้นะอย่ามันไปติดแบบอย่ามันโดนพวกลิขสิทธิ์ไอ้พวกเนี้ยมันเกี่ยวนะพวกแบบสติกเกอร์บางทีเพจผมโดนอยู่อันนี้ก็อยู่ประมาณ
อ่าอ๋อ บ่ายสาม
เที่ยงครึ่งเต็มที่ก็อีกประมาณไม่เกิน บ่ายโมงครึ่งก็น่าจะขึ้นเครื่องเรียบร้อยแล้วก็ลองมาทำดูตอนนี้เดี๋ยวเป็นตอนประกอบตอนรื้อเดี๋ยวตอนประกอบเดี๋ยวอะไรเดี๋ยวผมตัดเป็นคลิปช่วงๆให้แล้วเดี๋ยวเรามาดูหลังไมค์เลยว่าวิ่งได้เท่าไหร่แล้วก็ คันแดงได้เท่าไหร่เดี๋ยวผมเอาไปลองหน่อยอย่ายืมไปลองไป test อยู่ตรงถนนหลวงไม่ใช่ไปถนนปิดหน่อยถนนปิดลองดูได้ว่ารีบลูก70เวลาแม่งเปิดแม่งแบบยกได้ไหมถ้ามันมีลานให้ยกแบบถ่ายคลิปคอนเทนต์นะได้แต่ต้องบอกว่าห้ามไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครอย่าไปทำอะไรที่แบบสร้างความเดือดร้อนให้ใครนะ
ไม่มีแถวเนี้ยไม่มี
อันนี้เฉพาะ ไม่มีใคร
ส่วนใหญ่มีแต่ขวดเขินลอยลอยหมดเลยใช่
อ๋อมีแต่ขวดปลาลอยใช่ไหม ถึงว่าขวดหน้าร้านเต็มร้านเลยโอเคเดี๋ยวไปเจอกันเลย let's go
Yeah, I don't give a shit อยู่บนถนนแล้วมึงแม่งเก่งไอสัตว์มาวัดกับกูสักนิดอะสองล้อแว้นแว้นขอ17งั้นงั้นเดี๋ยวให้รุ่นพี่กูมาโชว์แล้วบีบแต่แปนแปนไอสัตว์
วันวันไม่ทำอะไรมึงแดกเตอโป กูต้มน้ำให้พวกมึงแดกอยู่แบดูโก ไอพวกสะทุนมาทางไลน์มึงฟังไม่โฟ รถกูแรงจัดหรือว่าจะวัดกับกู จะแข่งพวกมึงก็แข่งกันในสนามไอสัตว์เสียดายเอาตังค์พ่อแม่พวกมึงมาผ่านไอสัตว์ ถ้าพวกกูเอ่ยชื่อพวกมึงต้องขานไอสัตว์ ถ้ามึงจะวัดกับกูมึงโดนประหารไอสัตว์
เร่งเครื่องท่อดังพ่องตายเหรอเสียงเล็กน่ารำคาญเพราะมึงเป็นควายเหรอที่คิดไม่ได้ว่าคนอื่นแม่งเดือดร้อนเพราะมึงและอย่ามาเทียบกับบิ๊กไบค์ใช้ท่อเดิมจะตายเหรอ I don't give a shit อยู่บนถนนแล้วมึงแม่งเก่งไอสัตว์มาวัดกับกูสักนิดอะสองล้อแว้นแว้นขอ17งั้นงั้นเดี๋ยวให้รุ่นพี่กูมาโชว์แล้วบีบแต่แปนแปนไอสัตว์
วันวันไม่ทำอะไรมึงแดกเตอโป กูต้มน้ำให้พวกมึงแดกอยู่แบดูโก ไอพวกสะทุนมาทางไลน์มึงฟังไม่โฟ รถกูแรงจัดหรือว่าจะวัดกับกู
You little bitch สองล้อเฮียอะไรพวกมึงก็มาเดจะR15หรือเฮียอะไรพวกมึงก็มาเดคิดว่าท่อมึงดังยังไงพวกมึงก็มาเดคิดว่ามึงซ่ามึงก็มางัดกับกูดิครับเดี๋ยวกูจะโชว์สัตว์มาเสียงดังแถวบ้านกูเดี๋ยวโดนตบไอ้สัตว์
โอเคนะครับน้องๆรถคันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ผมอยากจะดูรถคันนี้ว่ะเหี้ยแม่ง เอาง่ายๆลูก70นะเดี๋ยวผมเอา GPS คันนี้ไปลงท้ายคลิปด้วยนะรถคันนี้นะ GPS ต้องมีเกือบ100กว่าแต่ไม่รู้ร้อยเท่าไหร่นะ
109กว่าเก้ากว่า
แต่คันนี้นะ GPS เดี๋ยวหลังคลิปเหมือนกันนะน้องๆก็แนะนำว่าอย่าไปแว้นบนถนนใหญ่มันสิ่งที่ไม่ดีนะอันนี้ถ่ายทำเพื่อแบบให้รู้ว่าลูกกำลังอัดว่ามันวิ่งอยู่เดี๋ยวประมาณจริงรถเดิมก็อยู่ประมาณได้ 103 แต่นี่ยังไม่ได้เห็นคลิปนะเดี๋ยวจะเอาไปลองวันนี้ตอนมืดๆดึกๆหน่อยเดี๋ยวจะไปดูคลิปกลางคืนเลยว่าคันนี้วิ่งได้ประมาณเท่าไหร่
ใช่ทำแล้ว 103 นิดๆอ่า
ผมก็คิดว่าน่าจะ104ขึ้นอยู่แล้ว
ใช่ใช่
เพราะเดิมๆมัน103ลูกกำลังอัดมันไม่ใช่ว่าเป็นทำลูกใหญ่มันก็ลูกเดิมแหละเป็นกำลังอัดแต่
ใช่ลูกเดิมแหละแต่คือเขาเรียกว่าอะไรเอาอัตราเร่งให้มันดีดีกว่าเดิม
ใช่ ถ้าใครอยากจะมาทำนะครับ รามอินทราซอย23เข้ามาเลยแล้วเดี๋ยวผมขึ้น Facebook ให้แล้วขึ้นเพจให้แล้วเบอร์โทรเบอร์อะไรนะพูดเลย
0807707700
โอเคน้องๆใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้นะครับถ้าใครอยากจะมาทำรถนะครับที่นี่ก็จะทำ Aerox แล้วก็ NMAX แล้วก็
NMAX XMAX
XMAX Forza ก็คือ
ของสั่งทั้งหมดแหละรถสายพาน
รถสายฟานแต่ผมว่าตั้งแต่ทำผมว่าตั้งแต่ผมดูมาที่ผมบอกนะถ้าผมมาทำร้านไหนผมแนะนำร้านไหนลองมาทำดูก็คือโอเคร้านนั้นอ่ะ ไปร้านนู่นร้านนี้ที่ผมแนะนำที่ผมลงคลิปนะก็คือ ช่างดีทุกคนนะแล้วแต่เราจะศรัทธาที่จะทำช่างไหนก็ลองมาดูลองมาศึกษาดูลองมาโทรมาถามรายละเอียดก่อนก็ได้ที่เบอร์ที่ผมขึ้นช่างเอเนาะ
ใช่
เดี๋ยวลองไปดูเลยว่าท้ายคลิปรถคันนี้วิ่งเท่าไหร่
น่าจะมี
โอ้คันนี้
อาจจะมีฟุกๆ150
จริงๆผมจะเอาไปทำเครื่องแต่ผมเอารถไปใช้งานผมก็เอาลูกกำลังอัดแต่บางคนแบบอาจจะงบน้อยก็
ใช่
เอาลูกกำลังอัดไปถ้าใครแบบอยากได้งบหลักหมื่นขึ้นไปก็ต้องเป็นตัวนี้เลยชุดนี้เลย
ใช่
เดี๋ยวผมจะ
มีหลายชุดมีหลายชุด
ให้ดูว่าชุดเนี้ยลูก70เนี่ยวิ่ง GPS อยู่เท่าไหร่ แล้วไอ้ลูกราคาหลักพัน
ใช่
วิ่ง GPS อยู่เท่าไหร่เดี๋ยวไปเจอกันเลย จะเป็นไง Let's go